โอ้ยภาพ ภาพชัดแจ๋ว เอาน้ำมายัง ไฟมา น้ำมัน น้ำมันมายังลิฟ ฮะ น้ำมาไฟมา อ่ะเดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ก่อนครับเดี๋ยวเรามา เทสเครื่อง ก่อนส่งงานให้ลูกค้าครับเนี่ยครับลูกค้าลูกค้าขาประจำ โอ้ดึงเอาเลยเปล่าพี่ นะฮะ กับเครื่องตัวนี้เลย ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีนะฮะมีงาด้วย มีทั้งงวงมีทั้งงา อะไรไม่รู้มาลุงมาระยางอยู่ นะตอนนี้ต้องช่วย โฟกลิฟต์ต้องช่วยไว้นะเพราะว่าสตาร์ทขึ้นมาเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะบินหนี ภาพ ชัดแจ๋วแหววเลยครับ แดด แดดดีครับวันนี้บรรยากาศดีมาก เนี่ย
เอาขึ้นมาเลย
มามาดูเครื่องตัวนี้ว่ามันจะวีดไหม นะฮะครั้งก่อนที่เราสตาร์ทเครื่องตัวนี้นะตัวนั้นนะโน่นโน่นตัวนั้นเสียงมันวีดเลย เฮ้ย มันงัดแป๊บป่ะนั่น มันงัดแป๊บ แตกเนี่ย
เอาตัดจับให้
ตัวนี้เราต้องช่วยกันจับนะครับเพราะว่ามันเครื่องใหญ่
ลงมาจับสิลงมาจับ
อ่า มันนั้นเร่ง ดับดับอยู่ข้างบน
โอ้ที่แข็งเลย
บอแมนบอแมนตัวนั้นเด้
นี่คือดับ
เอ้ย
มันก็จะไปหา
มันมันมันบ่มีสปริงนะระวังมันเร่งเองนะรีบระวังไอ้
โอ้ยเจ้าก็
ขานะ
โอเค
ระวังขาระวังใบพัดอย่าไปใกล้ใบพัดองศาใบพัดมันจะแตก แตกใส่
เดี๋ยวคือตีน เดี๋ยวคือตีน
นะ
ยังเดี๋ยวเขาจะแจก
โอ้โลอินเตอร์ครับ สองลูกเลย เนี่ย เอาสปาร์ฮะ ไฟมีบูบู เครื่องใหญ่ครับสองร้อยแปดสิบแรง นะสำหรับโค้ดรหัส พี อี หก ที นะฮะเป็นท่ออ้อมตัวนี้มีหลายรหัส เราจะเฮ้ย อืดอืด เร่งเลย เร่งเถอะวะ โอ้ยแบตคือเสียวๆเถอะวะ นะฮะรุมถึงหกคนเลย เร่งไปข้างหน้าเร่งซุกหน้าซุกหลังนะแม่เกีย คันเร่งอะซุกไว้ข้างหน้าซุกไว้ข้างหลังลองเบิ่งนะ นั่นเด้ ต้องซุกไปหน้าซุกไปหลังเอาเบิ่งว่ามันเร่งไปหน้าหรือเร่งไปหลัง เร่ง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  เสียงอะไร
ไม่น้ำมันไหนได้น้ำมันบ่ได้
เสียงยังคือปะละปังปังปังปะลังปังปัง
นี่ลม
ฮะ ล่มบ่
เปิดไหมเปิดไหม เปิดไหมพี่ เปิดพี่ออกไหม
เดี๋ยวไล่น้ำมันครับ ฮัลโหลเทส ครับผม
ไหลถึงน้ำมัน
หัวล็อกกี้ขายหมดแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ ครับ <laughs> ครับผม อ่ะไกลแล้วครับไกลจะได้ฟังเสียงแล้ว
เอา
เอา เอานี่คือเอาอย่าง สตาร์ท เอาสวัสดีฮะ เร่งได้ป่ะเนี่ย เร่งไหม มันจะติดแล้วเร่ง อยากติดพอตายแล้วเลย มันอยากติดขักอยู่เลยเนี่ยเครื่อง
เปิดมันไหม เปิดห้องผมก็ได้
อ่ะเดี๋ยวอดใจรอ ขันเข้าเล่น บางทีก็ใส่น้อยตันนะครับตรงนี้ เป็นคือตัวเร่งมัน เร่งบ่ค่อยได้ปานใดเนี่ย น้ำมันก็ตึกตึกตึกฟิตฟิตฟิตดี มันมีสปริง
เปิดอีกก็ได้เปิดอีก ไปกินอีก
ผู้หนึ่งแยกไว้น้ำนะผู้หนึ่งแยกไว้น้ำผู้หนึ่งสตาร์ทไว้น้ำดิ
เอานี่สตาร์ทเปิดอีก แยก
ผู้หนึ่งกด ผู้หนึ่งเสียบ เร่งน้ำเออ ลากยาวๆเลยเล็บเอ็น ลากยาวๆเลย เร่งเร่งเร่ง น้ำมันไม่ค่อยมา เร่ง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  น้ำมันยังไม่เข้าที่ อ้าวเริ่มมาแล้วน้ำมันเริ่มมาแล้ว โบเริ่มมาแล้ว โอ้ โอ้ ท่าทางน้ำมันจะ อุดตันน่าจะเป็นไซน้อย โอ้ยเสียงเทอร์โบ น่าจะไส้น้อยตัน ทอดไส้น้อยมาเบิ้ง
ว้าวขับมาครับคันนี้เนาะ
มันมีช็อปเบรกวะนะพี่ ไม่สอน
บ่นะ มันช็อต
ทอดเบิ้งไส้น้อย น้ำมันโมขึ้นเลยอ่ะ เจ้าข้ามาใส่คันนี้ ฮะ ตันบ่ไหน ฮะ
ต้องเป็น ยังไงบ่ บ่ทั้งคน
เขาท้ายกูว่าตัน
เขาอยู่ตอนที่เขามาทั้งปีบ่ได้
น้ำมันคือบ่ไหลกลับสิเด้
จังว่ามันบ่ได้ครับเขาอยู่
เป่าดูดูดดูเป่าดู น้ำมันคือขาวแต่ว่าน้ำมันไหม รู้ไหมเป่าท่อนี่ไหม มีอย่างปะ
อะไรครับตรงนี้เวลามันไหล
อืม อ๋อ
มันกั้นเราอยู่ดิ
เออ ปะละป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 ะละปะปะ
อืมขันทั้งนั้นเบิ่งอีกน้ำมีเส้นหน่อยทั้งนั้น
มันอยาก อ๋อเปลี่ยนเครื่องใหม่เอาเอาเครื่องนั้นไหม
ตัว